ตำรวจรวบตัวหนุ่มใหญ่วัย 40 ปีดริฟท์รถกลางเมือง เจ้าตัวอ้างทำไปเพื่อคลายเครียด มีพี่ดอมเป็นไอดอลข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่โพสต์ลงในกลุ่มเชียงใหม่ 108 cm เป็นคลิปของรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งที่ขับค่อนข้างหวาดเสียว ปาดไปปาดมาแถมมีการดริฟท์รถ โดยผู้โพสต์เขียนข้อความว่าเส้นวัดป่าแพ่งวันนี้ประมาณเกือบบ่าย 2 โมงพี่เขาคงคิดว่าเป็นสนามแข่งรถหรือเปล่าครับเราขับรถแบบมีสติแต่ไม่สามารถรู้ได้เลยครับจะเจอคนหรือควายขับรถบนถนนล่าสุดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ตำรวจภูธรช้างเผือกได้ควบคุมตัวชายรายหนึ่งอายุ 40 ปีซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวมาทำประวัติหลังจากที่เมื่อคืนตำรวจไม่ให้ประกันตัวทำให้เจ้าตัวต้องนอนในห้องคุมขังตลอดทั้งคืนชายคนดังกล่าวยอมรับว่าเขาขับรถหวาดเสียวบนท้องถนนจริงที่ทำไปเพราะต้องการระบายความเครียดซึ่งนี่เป็นวิธีการคลายเครียดของตนที่มองว่ามาลงกับรถดีกว่าไปลงกับคนอื่นโดยที่เมื่อวานเขาเกิดอาการเครียดจากหลายๆเรื่องจึงตัดสินใจมาระบายกับรถบนถนนนอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าฝึกดริฟท์รถมาได้ราวๆ1 เดือนและเคยกระทำพฤติกรรมดังกล่าวก่อนหน้านี้มาแล้วหลายครั้งโดยอ้างว่าได้แรงบันดาลใจมาจากโดมินิกโทเรโตและฮันสองตัวละครหลักจากภาพยนตร์แข่งรถเรื่องดัง The Fast and the Furious เบื้องต้นไม่พบสารเสพติดในร่างกายพร้อมแจ้งข้อหาความผิดตามพรบจราจรกรณีไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและขับรถประมาทหวาดเสียวก่อนคุมตัวส่งฟ้องศาลให้ไปยื่นประกันตัวในชั้นศาลอย่างไรก็ตามผู้ก่อเหตุได้ฝากขอโทษชาวเชียงใหม่และบอกว่าคราวหลังจะไปดริฟท์รถในพื้นที่ปิดและในสนามแข่งแทนขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ